สวัสดีตอน 10โมงเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูการคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยว่าเห็นคลิปนี้ก็ตอนกี่โมงเพราะคลิปของพี่แป้งชมเนี่ยไม่ค่อยแจ้งเตือนเลย และเมื่อน้องๆได้ของฟรีชิ้นนี้มานะน้องใส่นี่ก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดและของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆมันคือเจ้าชุดไดโนเสาร์นะคะน่ารักมากๆเลย เมื่อเราใส่มาเนี่ยเรานะคะ ก็จะเห็นท่อนบนค่ะน้องๆส่วนท่อนล่างของเราเนี่ยก็จะเป็นขาดอกเด็กดอกเด็กนะคะของน้องไดโนเสาร์เดินอยู่นั่นเอง และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกเพียงแค่ 15,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ มาพี่แป้งชมจะใส่ให้น้องดูนะคะ และเมื่อใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ารักมากๆห้ามพลาดเด็ดขาดไปทำกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งบอกเลยนะคะว่า map นี้เนี่ยหากน้องๆคนไหนบัญชี Roblox อายุไม่ถึง 13 เนี่ยไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะพี่แป้งชมเคยทำคลิปสอนแล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ และ quest ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ต่างไปจากครั้งที่แล้วสักเท่าไหร่นะคะน้องๆซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเองส่วนไอโล่ที่เป็นดาบเนี่ยที่แป้งชมมาสอนตอน5โมงเย็นนะคะไม่ต้องรีบนะคะน้องๆ quest ทำง่ายมากๆเลยต่อให้น้องไปทำก่อนพี่แป้งชมก็ยังไม่สามารถรับได้นะคะซึ่งพี่แป้งชมจะบอกว่าสามารถรับได้ตอนกี่โมง เรากลับมาที่ชุดไดโนเสาร์ดีกว่านะคะเหมือนเดิมเลยค่ะครั้งนี้น้องๆจะต้องมี 1,000 point นะคะในการที่น้องๆเนี่ยจะมาแลกของฟรีชิ้นนี้นั่นเองซึ่งสต็อกของนะคะก็จะบอกอยู่นะคะน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเหลือกี่ชิ้นแล้ว และสำหรับใครนะคะที่เคยดูคลิปพี่แป้งชมสอนในคลิปก่อนๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงทำก่อนได้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะให้น้องๆเนี่ยกดรูปรถนะคะ แล้วเข้ามาตามที่พี่แป้งชมเข้ามานะให้น้องเนี่ยเก็บกล่องของขวัญนะคะ ตามใน map เนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะคะ มันจะกระจายอยู่ทั่ว map เลยเก็บให้ได้มากที่สุดเพราะเราเนี่ยจะต้องส่งของขวัญให้คนอื่นเราถึงจะได้ point เช่นกันค่ะพวกสติกเกอร์ก็เก็บได้นะคะ
ค่ะ
มาตรงนี้ด้วยนะคะน้องๆใต้ต้นไม้เนี่ยมากด E นะคะ เราก็จะได้กล่องของขวัญเพิ่มและสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าทำยังไงนะคะให้น้องๆเนี่ยกดรูปกล่องของขวัญนะคะ
อืม
นี่คือกล่องของขวัญนะคะ ที่น้องเก็บมาจากนั้นให้น้องเนี่ยกดส่งให้คนอื่นค่ะ ส่งกล่องของขวัญให้คนอื่นได้นะคะจำกัดอยู่แค่ 150 กล่องนะคะ แล้วก็ต้องเว้นช่วงระยะเวลาเช่นกัน เราส่งให้คนอื่นเราก็จะได้ point ค่ะ ส่วนคนอื่นส่งมาให้เราเนี่ยเราก็จะได้ point เหมือนกันนะคะ อย่างตามรูปของพี่แป้งชมเนี่ยคือมีคนเนี่ยส่งกล่องของขวัญให้พี่แป้งชมใช่ไหมคะกดรูปกล่องของขวัญแล้วกดด้านล่างคำว่า Open all gift นะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยกล่องของขวัญที่เราได้มาทั้งหมดจากคนที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยก็จะขึ้นตรงต้นไม้นะคะน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกล่องของขวัญเท่าไหร่เพราะน้องๆนะคะขึ้นถึง 1,000 ปั๊บน้องๆก็สามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย